Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์แล้วผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ MU-Phoenix นะครับผมโอ้โหไม่ได้รีวิวนานแล้ว MU-Phoenix วันนี้นะครับผมเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ที่มีเอกลักษณ์เรื่องของไข่แรกนะครับผมไข่ แรกนะครับผม drop จากบอสแล้วมากมายในเซิร์ฟนี้กับเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่
นะครับผมก็จะมีกิจกรรม
S ที่ 5 นะครับโปรโมชั่นกิจกรรมและแชร์แจกนะครับผมแล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับผมรับเงิน 3,000 บาทด้วยนะฮะเติมเงินต่างๆนะครับกิจกรรมรางวัลมากมายนะครับเซิร์ฟ 5 เปิดวันที่ 18 นะครับผมวันอาทิตย์นี้นั่นเองนะครับผมเพจเด้งยูโรไลน์ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ1นาทีรับไปเลย
ว่า
20,000 แจกฟรีครั้งแรกนะครับมีผลไม้เยอะมากผลไม้นะครับผมจำนวน
เลย
5 ลูก 1 ลูก 500 status มีเซตผู้แจกมาให้เราด้วยนะครับผมเป็นตัวนักรบแห่งเงามืดครับตัวนี้ก็จะเป็น off 5% นะฮะแจกมา 2 ตัวนะครับจะมีตัวนี้ด้วยนะฮะเทพพยัคฆ์ขาวนะครับแล้วก็จะมีเซตพูดมังกรนินนี่ตัวนี้เรียกได้ว่าตัวนี้ option โหดมหาบลัยไส้นะครับผมแล้วก็กดใส่ใช้งานได้ฟรีครั้งแรกเพื่ออัปเกรดตัวละครนะครับกล่องนะครับผมสำหรับสุ่มไอเทมนะฮะเพื่อที่จะรับของนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการสุ่มสัตว์คีหรือว่าสุ่มนะครับผมพวกยานเครื่องประดับสุ่มชุดนะครับผมหรือว่าจะเป็นสุ่มพูดนะฮะในเซิร์ฟเวอร์นี้มีให้เราเลือกเล่นนะครับตัวนี้เป็นเซตพูดตัวอัปเกรดใหม่ล่าสุดที่ผมกดสุ่มได้มาเป็น
ครับผม
option เพิ่มความเสียหายธาตุ 30% เพิ่มความเสียหาย 30% ดูดซับเสียหาย 22% ตัวนี้ก็ ATKG นะครับผมเป็นผู้ที่โหดมากๆเลยเราสุ่มมาได้เมื่อกี้นะครับจัดไปฮะรอไรร่า เซิร์ฟเวอร์สายกล่องสุ่มครับแล้วก็จะมีหีบฉายาขั้นสูงด้วยนะครับผมจำนวน 5 กล่องแจกมาฟรีเรามีรอยเท้าด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับรอยเท้าจัดมาให้เรา 2 รอยเท้านะฮะจัดไปครับผมของเฟ่แล้วก็จะมีปีกแฟชั่นนะครับผมยังไม่หมดแค่นี้นะฮะกิจกรรมแจกของนะครับปีกชุดอันนี้เป็นพวกกล่องนะครับผมสุ่มรับปีกนี่เป็นไงโอ้โหกดเปิดไม่ได้เลยมันแจกมา50ชิ้นนะอันนี้23ชิ้นนะครับอันนี้5ชิ้นโอ้โหเดี๋ยวอันนี้18นะครับ18ชิ้นนะครับแจกมาเยอะมากของแฟชั่นนะฮะกล่องเมื่อกี้50ชิ้นเนี่ยคุณผู้ชมคิดดูมีเหรียญข้าม quest ด้วยปีกแฟชั่นชุดแฟชั่นนะครับเครื่องประดับแล้วก็จะเป็นผลไม้อีกต่างหากนะครับ500ลูกนะครับแล้วจะมีความสำเร็จชื่อเสียง EXP นะครับโอ้โห ของแจกเยอะสัตว์ <laughs> สัตว์ขี่ของแฟชั่นนะครับแจกครบ full นะครบเซตเลยนะครับอันนี้เป็นสัตว์ขี่เทพด้วยนะครับแจกมาจากกล่องสุ่มนะครับซึ่งสำคัญเซิร์ฟนี้เขาบอกว่าอยากจะเน้นย้ำเรื่องการฟาร์มบอสได้ของแรกนะครับซึ่งกิจกรรมในคาเนี่ยแล้วผมจะพามาดูเลยละกันนะครับกิจกรรมในคายังไม่หมดนะเรารับได้อีกนะครับเป็นพวกมุกค่าประสบการณ์เป็นยันขั้น90ยันตัวนี้นะครับมี option โจมตีเร็วนะครับมี SP ออปชั่นสีเขียว 2% ยอดเยี่ยมนะครับระดับขั้นอยู่ที่ 90 นะฮะแจกยันมาให้เราด้วยแล้วก็กล่องสุ่มนะครับแจกมา10กล่องนะครับผมมีกล่องสุ่มนักดาบกล่องสุ่มนักเวทกล่องสุ่มนักธนูนะครับแล้วก็เป็นกล่องสุ่มนักฆ่าพลังแต่ละอาชีพนะครับแจกมา10กล่องในกิจกรรมในคานะครับแล้วก็ได้มีหีบฉายาสุดยอดนะครับหีบชุดแฟชั่นแล้วก็จะเป็นประสบการณ์ประสูติของพระเจ้าก็คือฟังก์ชัน เกิดใหม่นั่นคือ EXP ฟังก์ชันเกิดใหม่นั่นเองแจกมา 50,000 นะครับไม่ใช่ดิ 5,000 นะครับในช้อยที่2คือราชาเติมเงินในเซิร์ฟนี้ราชาเติมเงินในเซิร์ฟนี้คุณจะได้รับเป็นยันเทพขั้น 98 นะครับแจกมา2อันด้วยขั้น 98 แจกมา2อันอะราชาเติมเงินอะ แค่อันนี้เป็นอาวุธนะครับผม35ดูออปชันกันหน่อยโจมตีเร็ว 5% นะครับโจมตีไกล 11% นะครับเพิ่มความเสียหาย 22% นะฮะโอ้โหอัตรามองข้ามป้องกัน 22% มีออฟเขียว 5% ด้วยครับโอ้โหโคตรโหดอะขั้น 35 ครับคุณผู้ชมราชาเติมเงินได้รับดาบตัวนี้ไปนะครับโหดสัตว์แล้วก็จะมีโล่ด้วยโล่ 35 เป็นออฟ สะท้อนนะครับผมเป็นออฟป้องกันซะส่วนใหญ่นะฮะมีค่าลบหลีกนะครับฟื้นฟูเวทสมบูรณ์นะ SP นะครับอันนี้เป็นโล่ด้วยเย็ดแค่วีโล่กับดาบด้วยนะฮะก็คือโล่กับอาวุธนะครับมีสัตว์ขี่โหดครับนี่แจกมาสำหรับใครที่เป็นสายเปย์ราชาเติมเงินจะได้รับของเซตนี้ไปนะโหดมากๆเลยอันนี้ของแลกปีกสายฟาร์มครับนี่ฮะ นี่สายฟาร์มนะครับโดยใช้เป็นพรเทพเจ้านะครับผมมาแลกเป็นฉายาได้กับเพชรนะครับแลกของสายฟาร์มนะครับของอัปเกรดนะฮะตัวนี้เลยนะครับก็แลกได้โดยใช้ค้อนเทพเจ้านะครับผมมีเยอะมากของให้แลกนะครับสัตว์ขี่ปีกแฟร์ทำไมมันซ้อนกันอย่างนี้วะเนี่ย <laughs> ดูภาพมันเป็นซ้อนๆกันนะเนี่ยค้อนเทพเจ้าแจกนะครับผมไม่ใช่ดิฟาร์มนะมาแลกได้แล้วโอ้โหเดี๋ยว <laughs> ทำไมปีกมันซ้อนกันอย่างนี้วะเนี่ยโอ้โหเราแลกมาเราจะได้อะไรวะเนี่ยโอ้โห เยอะมากครับของแลกครับคุณผู้ชมครับแต่ว่ามันจะซ้อนกันนะลองมาแลกดูว่า เราจะได้อะไรนะครับอันนี้แลกชุดนะครับสำหรับสายฟาร์มนี่แลกชุดแฟชั่นนะครับแล้วก็ฉายาด้วยนะเยอะมากของแรกนะครับอันนี้เอาบัตรทูมาแลกสัตว์ขี่ครับผมนี่เป็นตัวกล่องสุ่มนะครับบัตรทูแล้วก็เป็นคริสตัลต่างๆนำมาแลกได้เป็นสัตว์ขี่ต่างๆนะครับ โอ้โหเนี่ยฮะเยอะมากเลยนะครับบัตรทูนะอันนี้เป็นเอาของวอลมาแลกนะครับผมนี่แลกได้เป็นของประมาณนี้นะครับอัพยันเทพมียันให้เราอัพด้วยนะอัปเกรดเลเวลยันนะครับขั้นสูงสุด 95 ออปชั่นฟูลสี เขียวนี่ 2% นะครับออฟยอดเยี่ยมนะฮะออฟธรรมดาก็จะเป็น SP โจมตีเร็ว 7% ยันนะฮะ20 80 ไล่ล่านะครับตีบวกนะตัวนี้เป็นตอบแทน VIP ครับผมได้รับเป็นของประมาณนี้เลยนะครับได้รับเป็นกล่องสุ่มประดับด้วยรับได้ด้วยไหมรับได้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่อยู่ในเวลารับนะครับอันนี้สะสมสัปดาห์นะฮะสะสมเติมนะครับได้รับเป็นปีกแฟชั่นแล้วก็ชุดกล่องนะครับอุปกรณ์นะฮะ23นะครับตัวนี้เป็นเซต2นะเซต2นะครับออฟ 2% เชี่ย 2% กับ 3% 5% ครับ โหดมากเลยอะ <laughs> เซต เซตทูเซิร์ฟนี่โหดสัสๆเลยนะครับ อันนี้ login ทุกวันนะครับผมแล้วก็เติมเงินครั้งเดียวนะฮะคุณจะได้รับเป็นพวกรอยเท้าอุปกรณ์นะครับ22นะฮะแล้วก็จะเป็นสัตว์ขี่ต่างๆนะครับผมโอ้โหโหดมากเลยแต้มเติมเงินแลกของได้ประมาณนี้นะครับผมมีสัตว์ขี่ผลไม้นะครับโอ้โหเยอะมากชุดแฟชั่นเบรกแฟชั่นนะครับกล่องสุ่มนะฮะอุ้ยนี่ไง โอ้ยฟังก์ชันตัวนี้นี่เป็นฟังก์ชันที่หายากมากนะครับหัวใจธาตุนะฮะโอ้สีทองให้เราเลือกแลกได้ด้วยเย็ดแค่สิ่งที่ตามมาหาเติมเงินประจำวันนะครับได้รับเป็นคอนแรกนะครับกล่องสุ่มเยอะๆเลยแล้วก็บัตรทรูมันนี่กับเพชรนะฮะ เติมเงินทุกวันได้รับเป็นรอยเท้านะครับแล้วก็เป็นของแรกเฮ้ยตัวนี้เป็นเซตพูดโหดครับ โอ้โห ออฟ 2% เยอะมากเลย AP Hera นะครับผม DFG นะฮะตัวนี้ก็แจกมาในเติมเงินทุกวันสายฟรีส่งของนะครับผมหอสัตว์ขี่ VIP นะฮะเพิ่มเติมคืนกำไรความสำเร็จยศยานป้องกันตัวนี่เป็นกิจกรรมนะฮะตอบแทนสำหรับ เกี่ยวกับการอัปเกรดต่างๆรายละเอียดกิจกรรมในคาทั้งหมดมีประมาณนั้นเลยนะครับผมเรียกได้ว่าน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับหลายๆลูกเล่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการแลกของนะฮะหรือว่าเป็นเกี่ยวกับ สายเติมเงินสายฟาร์มแลกเนี่ยก็มีให้เราเลือกแลกได้หลายชนิดหลายอย่างเลยนั่นเองนะครับสิ่งที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูก็คือการฟาร์มบอส monster ในเซิร์ฟนี้มีของที่เราสามารถนำไปแลกอะไรได้บ้างนะครับก็บอกว่ากิจกรรมเนี่ยไข่หลากสีเนี่ยไปแลกกับทีมงานได้นะครับผมแลกไอเทมแลกยันแลก ไม่ว่าจะเป็นเงินก็แลกได้นะครับผมแลกทองนะฮะเกสรปรับปรุงรวมจิตรวมถึง TrueMoney ด้วยนะครับผมก็สามารถมาเก็บโบนัสได้จากบอส monster ในเซิร์ฟนี้มีให้เราเลือกเล่นนั่นเองนะครับเป็นพิเศษกิจกรรมต่างหากจากทีมงานนั่นเองนะครับของ drop monster เป็นของลิงก์กันแลกนะครับไม่ว่าจะเป็นแลกกับทีมงานหรือว่าแลกในคาก็ตามแต่แล้วก็เปอร์เซ็นต์ drop เนี่ยเยอะมากตามที่เห็นเลยนะครับนี่ก็ฟาร์มปุ๊บเนี่ย drop ทีเป็น 10-20 ชิ้นเลยนะครับส่วนของ drop เนี่ยผมจะฟาร์มให้ดูครับผมนี่เห็นไหมเป็นของลิงก์แลกกิจกรรมในคาครับคุณผู้ชมฮะ นี่ครับผมโอ้โห เด้งเข้ามาในตัวรัวๆเลยนะครับนี่ฟาร์มยับยับเลยนะดูครับนี่เยอะมากครับกิจกรรมในคามีประมาณนั้นแล้วก็รายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์ใน MU-Phoenix นะครับกับ S5 นะฮะใครสนใจสามารถลองดาวน์โหลดมา test มาเล่นกันได้กับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับกิจกรรมกงล้อหมุนก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นของอัปเกรดของแรกและส่วนใหญ่แล้วก็ร้านค้าเนี่ยก็คงเป็นของนะฮะไว้สำหรับอัปเกรดตัวแล้วก็ซื้อของมา ใช้จ่ายนะครับพื้นฐานนะแต่งตัวสวยมากแล้วก็จะใส่เป็นเซตพูดตัวอัปเกรดใหม่นะฮะ
มิวฟีนิกนะครับแต่ละคนเนี่ย
ดูครับคุณผู้ชมฮะ แม่การแต่งตัวแต่ละคนนะครับผมประมาณนี้นะผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ MU-Phoenix นะฮะใครสนใจสามารถลองดาวน์โหลดมา test มาเล่นกันได้ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยผมจะได้หาเซิร์ฟเวอร์เกมรีวิวต่างๆมารีวิวคุณผู้ชมได้ test ได้เล่นกันอยู่แบบนี้เรื่อยๆนั่นเองเจอกันคลิปหน้ารีวิวนะคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ